ใครไว้คนนั้นได้ไอ้เหี้ย
เห็นไหมนะ
ไม่เจอว่ะ
เห็นแต่เท้าขึ้นเต็มเลยเฮีย เดี๋ยว
มีตี้หนึ่งนะมันไปไหนวะ อู้น่ะวิ่งอยู่โน่นนะ เออโอ้โหโดนลากหัว
แตกหนึ่งแต่ข้างบนเป็นไง
อีหวานยิงมัน จัง ไอ้เหี้ยกูโดนซ้ำไอ้เหี้ย จัดการมัน
มาแล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
อยู่กับเพื่อน สวยเพื่อน ทำดี
เล่นไปแล้วกันนะตอนนี้เราก็เล่นปกติไปก่อนเลยเนี่ย
ส่งตังค์ให้กันแล้วไปชุบกูซะ ไม่ต้อง UMP เพื่อน เจอแล้วก็เปลี่ยน
ไอ้เนี่ย เล่นไปขนาดนี้ละ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
คิดจุกชิดชุบชีวิตเลยเหรอ ไม่มีใครคิดจะเก็บเงินเก็บเหรียญกันนะ
กูจะส่ง
แล้วมันจะเก็บเหรียญกันนั้นมันชุบตรงไหน
ตู้ไงเพื่อน
คุณนึกว่าเพื่อนมันจะยืน ชุบไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแชทไอ้ออยกระเด้งไอ้เหี้ย
ไม่ช่วยไปออยเลย
ไอ้ควยเอ้ย
ไม่มีตังค์เลยนะ
โทษกูซะแล้ว
กดเข้ากดออกหาพอกดิ
ไอ้สัสกูขอโทษไอ้เหี้ยมึงแก้ได้ไอ้เหี้ยมันต้องเรียนให้จบ
แกได้เหี้ยอะไรอ่ะ ไอสัตว์เพื่อนบอกออกเกมออกแล้วมาเล่นไอ้เหี้ยแล้วกดเข้าไปเริ่มใหม่ทำเหี้ยอะไรวะ
แล้วผมมันเสียใจไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยเจอคนแล้วแม่งมัน คือกูก็ไม่รู้ว่ากูจะปิดระบบเหี้ยได้ยังไงอ่ะ แต่ว่าถ้าปิดมันก็เอาไม่ได้ไง
มันไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ตัวข้ามไงเพื่อนกดระเบิดมาแล้วเพื่อน ว่ามันต้องถอยวะเพราะมันเหลือมึงคนเดียว
ใช่ใช่
ไปหาที่ชุบใหม่ เอ้ยเมื่อกี้เจอคนแล้วไอ้ออยแม่งกดเข้าแฉแล้วแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมันก็ขึ้นเหรอ คือจังหวะกูต้องสัมผัสหน้าจอทั้งหมดอยู่แล้วไงไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นความผิดของสุรชัย
แล้วก็กดโดนอ่ะ ไอ้เหี้ยมันก็ลอยมาเป็นแบบเป็นสายเลยไอ้เหี้ย แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่กูจะไม่สัมผัสหน้าจอ
ไม่มีคนเลย
ตาคน
อยู่ไหนวะ
นี่ไงไอ้เหี้ย
เหี้ย
มันจะจูบคือมันแทบจะจูบกับมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นนะไอ้เหี้ย มันชุบผิดหรอ
ชุบผิดก็เหี้ยแล้วสัส กูลงไปฆ่าเลยได้ไหมเนี่ย
เล่น กูเล่นในปีสี่มาตั้งเกมแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าจะกลายเป็น MP4 10เกมอะไรเหี้ยดูโซ
ต้องงั้นแหละไอ้เหี้ย ให้เปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่ทันมึงกูฆ่าไปขนาดนี้แล้วสามตัวเองไม่เยอะหรอก
สามตัวนี่คือไม่เยอะเลยไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนแบบจะเตือนว่ะ ตรงไหนได้วะข้างหน้านี่หรอ
มันก็มี ไป
ว่าเราจะรอดไหม
รอด
เอาให้ชื่นใจไป ไปเลย กูมาคนเปิดอันนี้หมดแล้วนะ ทุบแบบรวดเร็วทันใจปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ
หัวแตกปั๊บ
เฮ้ย อยู่ไหนคนอยู่ไหนกัน เก่งจริงก็ออกมาเถอะ ต่อให้10ตัวไอ้เหี้ย โม้ไว้ก่อน กันตายตายจะได้แบบ คนไม่มีว่ะว่ามันน่าจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกูมันก็เลยหนีไปหมดแล้ว เฮ้ยมันมาว่ะกูพูดเล่นเฉย
มันมาทั้งยานเลยเพื่อน
ๆไอ้เหี้ย แล้วมันจอดข้างบนว่ะ
เฮ้ยมันโดดว่ะ
มันจอดบนว่ะเพื่อน
สอยมาดิเหี้ย
ยิงยามมันให้พังก่อนอันดับแรกเลยครับ ครับ
เรียบร้อยเหี้ย
แล้วมันอยู่ข้างบน
กูเอาปืนนี้มาเพื่อการนี้แหละ
ปึ๊บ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 
เอาเหี้ย
อะไรเพื่อน
ถ้ากูเผลอเปลี่ยนปืนอีกบอกไอ้เหี้ยกูโยนปืนทิ้ง
เฮ้ยมีมงกุฎอยู่ข้างหลังกูนั่นมัน
เหี้ย
ไปไล่ฆ่ามงกุฎนะ
ช่างแม่งไอ้สัตว์ กูเอาปืนก่อนไอ้เหี้ย
เปลี่ยนปืนผิดมาสินะตอนนั้นกู
เออ
เฮ้ยนั่นมันมีตัวโดดมา นั่นมันมีเท้าขึ้นเหรอมึง
ก็อยู่ข้างบนนี่แหละไอ้เหี้ย
มีตัวตกลงมาแล้วนั่นมัน
ไอ้นี่ไง
โอ้
บ๊อบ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  แล้วเข้า
มีสองตัวบนเขานั่นนทิศ150เพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กูยิงกับมันอยู่เนี่ย มันออกขวามาตัวหนึ่งนั่น
เจ็บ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 
นั่นถอยก่อนไหมตำแหน่งเราเสียเปรียบมากเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวเข้ามามีตัวเข้ามา
กูเจ็บมากแล้วนนกูเจ็บมากกูเจ็บมากถอยได้ไหม
โอ้โหเจ็บมากนะเจ็บมาก
จะตายนั่นนกูจะชุบจะตายก็ตาย
เออ ตายแล้วตายแล้วชุบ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 
ขอเพื่อนด้วยเลย ชุบผิดคน
ไอ้สัส
ยังไม่จบกับมุกชุบผิดคนเลยสัตว์ แล้วกูจะเข้าไปสู้นะฝากชุบกูด้วยเพื่อน
เออ เดี๋ยวกูกำลังลงกูกำลังลงกูกำลังลงไป ไว้ไว้ไปไว้สวย
ไอ้อยู่เนี่ย
ตามพี่ทางกับมึง สำรวจอยู่
มาแล้วเพื่อน เฮ้ยใครยิงมาเฮ้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย นันนนท์นี่
ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ย
กูตกใจหมดไอ้สัตว์ นันนนท์เสียงเก็บของมึงโคตรรัวเลย เฮ้ยนั่นนนท์มีตัว
ใช่
ทางขวา
โหอะไรอีกวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูกลับไปเอาปืนกูก่อน
ยิง เพื่อนเรายิงคนว่ะ โอ้ยมีคนเพื่อน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นกูเก็บของอยู่ กูมาเอาปืนอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ลาดเพื่อนไม่ได้ โคตรเศร้าเลย โอ้วงโคตรแรงเลยมันก็ยังอุตส่าห์ไปเก็บของอยู่นะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยโดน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 
ทำไมมันเลือดกูไม่ลดเลยวะ
เดี๋ยวนะมันคนอย่างเยอะเลย
ไหนวะไอ้เหี้ย mark ให้กูหน่อย กูรู้ว่ามึงมี mark นี่หว่า อ๋อนี่ไง
โอ้ยเฮ้ย
แตกหนึ่ง เอาเพื่อนแตกเหรอ
เอาเพื่อนแตกตอนไหนวะไม่ได้ดูอยู่ไหนนะนนท์มีเท้ากับมึง
เฮ้ย สัตว์ไม่เห็นเอาไอ้ตา
นั่นนั่นนั่น ทุกกูไหนนั่นน
อยู่ไหนวะ
กูตั้งไอ้บอลนะเพื่อนมันอยู่บนหอทางขวา
เออเออ เออตามึงคาลงมาเพื่อน
มีไอ้บอลไหมเพื่อน
หนีมี
โอ้ยเหี้ย
สัตว์ มือก็ลงมันถูกจังหวะไอ้เหี้ย เราโคตรเสียเปรียบมันอยู่ในโมง
เพิ่มเรื่องกันตอนนี้เนี่ยปล่อยมันอยู่ภายในวง มันอยู่ไหนเพื่อน
บนหอละ
โคตรเจ็บเลยนะนนท์ มันตามมาไอ้บอลกูเยอะเพื่อน
ผมไม่บอกว่าเบี้ยววะ
ตามมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยตาไอ้เหี้ยตา
โอ้ แน่นอน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรก่อน ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอเยอะดีนักไอ้สัตว์
ไม่ กูกดไอ้บอลแล้วมันไปเปลี่ยนถือระเบิดให้กูไอ้สัส กูก็เลยตายแบบงงๆเออเพื่อน
กูน่าจะตายวงไอ้เหี้ย เอื้อ
ไอ้เหี้ย กูกดไอ้บอลแล้วมันไปกด
เฮ้ยแต่ถือว่าคอนเทนต์ดีอยู่
ถือระเบิดให้กูไอ้สัส แต่จะเดือนอยู่ทำได้คลิปนี้ได้อยู่
เออมีช็อตเด็ดเยอะ
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยพลาดเมื่อกี้ ถ้าไม่พลาดเพื่อนเรามีสิทธิ์โอกาสได้อันดับดีมากเลย
เออ